เซล สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน app แอนิเมชันนะครับผม ตั้งแต่อันแรกที่ผมทำมา ยันจนมาถึงปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นอันแรกแล้วมั้งที่แบบ ดีที่สุด เยี่ยมยอดมากที่สุดนะครับ เป็นไฟเนาะเนี่ยเนี่ยไฟไฟไฟอยู่เนี่ย เป็นไฟนะ ไฟ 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 แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ วิลเลียมออฟตันครับ แต่มีอันนึงนะ ตอนนั้นตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยกูทำมาได้ยังไงวะกูทำมาได้ยังไง แต่ก็ไม่ค่อยสงสัยแล้วล่ะ คนมันมี skill เยอะไงเนาะเออ skill คนเขาเยอะเนี่ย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  ดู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  เป็นการทำแอนิเมชัน รวมๆทั้งหมดของผมอะ ยิงเม็ดทรายไป ฮะตูม แต่ถ้าอันหนึ่งนะ ยิง missile นี่อันแรกอันนี้ ยิง missile อันที่สองนะผมก็ยิงไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ดูแล้วอาจจะไม่ชอบ อืม คลิปนี้จะออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็กล่าวบ๊ายบายทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็น คลิป แรกด้วยคลิปที่สองของสัปดาห์นี้นี่แหละครับบ๊ายบาย